สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Genshin Impact Video ครับผมเรื่องที่ผมอยากจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ Battle Pass ในเกม Genshin Impact นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าในเกมนี้ Battle Pass มันทำงานยังไงบ้างนะครับ Battle Pass ในเกม Genshin Impact นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะปลดล็อกตอนที่เรา AR 20 หรือว่า Adventure Rank 20 นะครับหลังจากนั้นเราจะได้ Battle Pass มาเราจำเป็นจะต้อง Level Up Battle Pass ของเรานะครับเพื่อที่จะได้รับรางวัลมาแต่ละ level เลยครับผมซึ่งรางวัลที่ได้เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับประเภทของ Battle Pass ที่เรามีอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันหลักๆก็คือ 2 อันนะครับ ก็จะเป็น Battle Pass แบบธรรมดา Battle Pass นักเดินทางนะครับ และอีกแบบหนึ่งก็คือ Battle Pass อัศวิน ซึ่ง Battle Pass อัศวินเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง purchase มาก่อนนะครับ จะเห็นว่าตรงหน้ารางวัลเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แถวใช่ไหมครับ แถวบนคือ Battle Pass แบบธรรมดา อันนี้ทุกคนจะได้ตอนที่เรา Adventure Rank 20 เลยนะครับ และหลังจากนั้นเราสามารถปลดล็อก Battle Pass แบบอัศวินได้โดยการ purchase มานะครับ ราคา 299 บาท แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Battle Pass แบบเทพเจ้านะครับ Battle Pass แบบเทพเจ้าเนี่ยถ้าเรา purchase ตัวนี้นะครับคือมันจะได้แบบอัศวินเหมือนกันเลย แต่มันจะแถมมาด้วยมันจะ level up Battle Pass ของเราขึ้นทันทีเลยนะครับ10 level รวมไปถึงมันจะได้ลายนามบัตรกับ Fragile Resin มาอีก 5 อันครับผม ซึ่งไฮไลท์ของ Battle Pass ตัวนี้เลยนะครับนั่นก็คืออาวุธตอน level 30 นะครับก็คือถ้าเราสามารถ level up Battle Pass ของเรานะครับได้ถึง level 30 เนี่ยเราจะสามารถเลือกอาวุธได้ 1 ชิ้นครับผมจากการเปิดกล่องมันก็จะมีนะครับดาบดาบใหญ่สื่อเวทธนูหอกนะครับครบเลย อันนี้ก็จะสามารถเลือกได้แค่ชิ้นเดียวนะครับตอนนี้ผมก็เลือกมาแล้วเป็นสื่อเวทเอาไปใช้กับน้องคลีของผมนะครับแต่ว่าการที่จะเปิดกล่องตัวนี้ได้เนี่ยเราจำเป็นจะต้อง purchase Battle Pass แบบอัศวินนะครับถ้าใครไม่ได้ purchase Battle Pass แบบอัศวินเนี่ยก็จะไม่สามารถเปิดกล่องอาวุธชิ้นนี้ได้เหมือนกันนะครับเราลองมาดู reward ตัวอื่นของ Battle Pass กันบ้างดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรกันบ้าง หลักๆแล้วนะครับ Battle Pass เนี่ยเขาก็จะ reward เราให้กับหนังสือ EXP ใช้อัปเกรดตัวละครนะครับคริสตัลที่ใช้อัปเกรดอาวุธของเราและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเงินนะครับหรือว่ามอร่าในเกมนี้นั่นเอง และนอกจากนี้นะครับสำหรับ Battle Pass แบบอัศวินเนี่ยมันจะมีของพิเศษมาก็คือ มันจะมีหีบนะครับให้เราสามารถเปิดเลือกได้ว่าเราจะเอาหนังสือ Up Level Skill เนี่ยแบบไหนครับผมกล่องตัวนี้เนี่ยมันจะให้หนังสือ Up Level Skill กับเรานะครับจะมีเฉพาะในแบบ Battle Pass อัศวิน ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือรางวัลที่แตกต่างกันนะครับสำหรับ Battle Pass ทั้ง 2 แบบ แบบแรกเนี่ยก็คือแบบ Free to Play นะครับแบบที่ทุกคนจะได้นะครับแบบที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ทุกคนจะได้หนังสือ XP นะครับ27 อันออีก 96 อันนะครับเงินอีก 700,000นะครับลูกแก้วอีก 5 อัน แล้วก็หนังสือ XP อีก 36 อันนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อแบบ Battle Pass อัศวินเนี่ยของรางวัลมันก็จะมากกว่านะครับเงินเพิ่มขึ้นมาอเพิ่มขึ้นมานะครับลูกแก้วก็เพิ่มมาและสุดท้ายถ้าเราสามารถ level up ได้ถึง level 50นะครับเราจะได้ Primal Gem มาด้วยอีก 680 อันครับผมและแถมมาก็คือตัวอาวุธนะครับที่สามารถเลือกได้ตอนเลเวล30 ซึ่งผมมองว่า Battle Pass นะครับเป็นอะไรที่คุ้มที่สุดละในเกมนี้ถ้าจะเติมนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเงินเป็นอะไรที่จำเป็นมากเลยนะครับในการอัพตัวละคร รวมไปถึงหนังสือ Up Level Skill ด้วยนะครับที่จะได้มาจากการเปิดหีบต่างๆ ต่อมาเราลองมาดูวิธีการ Level Up Battle Pass ของเรากันดีกว่านะครับว่าเราจะเพิ่ม Level Battle Pass ของเราได้ยังไงบ้างนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆนะครับว่าเราจะเติม Battle Pass ดีไหมก็คือผมแนะนำว่านะครับถ้าเพื่อนๆเล็งว่าจะเอาอาวุธนะครับที่ Level 30 เนี่ยก็ให้เราลอง Level Up Battle Pass ของเรานะครับให้ถึง Level 30 ก่อนแล้วค่อยเติมเข้าไปก็ได้นะครับเพราะว่า Battle Pass ตัวนี้มันก็ใกล้หมดแล้วเหลืออีกแค่ 2 อาทิตย์นะครับถ้าเรา Level Up ไปถึง 30 แล้วเราเติมเข้าไปเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้อาวุธนะครับแต่ว่าถ้าเราเลเวล30 แล้วนะครับแล้วเรามาเติมตอนที่เราเลเวล30 เนี่ยของรางวัลทั้งหมดที่เราได้ level up ผ่านมานะครับเราจะได้มาหมดเลยตั้งแต่เลเวล1ถึง 30 เลยครับผมโอเคเรามาดูกัน ซึ่ง Battle Pass ของเรานะครับมันจะมี Max อยู่ที่เลเวล50 นะครับตอนนี้ แต่ละเลเวลเนี่ยมันจะใช้ EXP ในการอัพ 1,000 นะครับเท่ากันทุกเลเวลเลย ซึ่ง quest ในการ Level Up Battle Pass นะครับมันก็จะแบ่งเป็นรายวัน รายสัปดาห์ แล้วก็ตามรอบของ Battle Pass รอบนี้นะครับตอนนี้เนี่ย Battle Pass ณวันที่ผมทำคลิปอันนี้นะครับมันเหลืออีก 14 วันสำหรับ quest รายวันนะครับอันแรกเลยในการ Level Up Battle Pass ก็คือแค่ล็อกอินเข้ามาในเกมนะครับถ้าเราล็อกอินเข้ามาทุกวันเราก็จะได้ EXP Battle Pass นะครับวันละ 120 ต่อมาก็คือการทำ quest รายวันครับผมการทำ quest รายวันเนี่ยคือถ้าเราทำ quest รายวันครบทุกวันนะครับมันจะได้ Battle Pass EXP มาอีก 150 เก็บแร่10 อันนะครับเก็บแร่เนี่ยก็คือการที่เราไปขุดแร่นะครับพวก iron white iron แล้วก็คริสตัลนะครับอันนั้นแค่เก็บมา 10 อัน เราก็จะได้เลยเช่นกัน หรือไม่ก็ถ้าเราส่งตัวละครที่เราไม่ได้เล่นนะครับออกไป Expo ใน map ต่างๆ เก็บแร่กลับมา อันนั้นก็นับเป็นการเก็บแร่ตรงนี้เหมือนกันนะครับและสุดท้ายก็คือการใช้ Original Resin ให้ครบ 150 แต้มนะครับอันนี้คือ Stamina ของเราให้ใช้ทุกวันนะครับวันละ 150 แต้มเราก็จะได้ Battle Pass EXP เพิ่มขึ้นมา ต่อมานะครับก็คือในรูปแบบของรายสัปดาห์ครับผมในรูปแบบของรายสัปดาห์เนี่ย2อันแรกนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเก็บของพิเศษเฉพาะใน Mondstadt 100 อัน กับเก็บของพิเศษในหลีเยลอีก 100 อันนะครับของพิเศษต่างๆนี้เนี่ยมันหมายถึงของที่มันจะอยู่ในเฉพาะ map ทางฝั่ง Mondstadt หรือว่าหลีเยลนะครับมันจะมีของบางอย่าง เช่นดอกไม้นะครับดอกไม้ที่ใช้อัพตัวละครเนี่ยมันจะนับเป็นของพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับก็คือถ้าเราเก็บดอกไม้ครบ 100 ดอก เราก็จะทำ quest อันนี้เสร็จนะครับเพราะว่าดอกไม้บางตัวเนี่ยมันก็จะเกิดเฉพาะใน Mondstadt นะครับดอกไม้บางตัวมันก็จะมีเฉพาะในหลีเยลส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ใช้เลื่อนขั้นตัวละครนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครมีตัวละครน้องคลีนะครับมันจะเห็นว่าในแผนที่ของเราเนี่ยมันจะมีรูปมือขึ้นมานะครับรูปมือนั้นคือของพิเศษที่เกิดในเฉพาะ Mondstadt นะครับถ้าเรามีคลีเนี่ยมันจะเห็นของพิเศษใน Mondstadt ใน map เลยนะครับก็คือเราสามารถเดินไปเก็บได้เลย ส่วนในกรณีของเมืองหลีเยลเนี่ยก็คือถ้าใครมีตัวละครชี่ชี่นะครับมันก็จะแสดงเป็นรูปมือนะครับเป็นของพิเศษเฉพาะในหลีเยลเลย ต่อมาก็คือให้จัดการศัตรูระดับสูง 10 ครั้งนะครับศัตรูระดับสูงตรงนี้เขาหมายถึงบอสประจำธาตุต่างๆนะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน 6 ตัวนะครับตอนนี้ก็คือบอสไฟบอสน้ำแข็งบอสลมบอสสายฟ้าบอสหิน แล้วก็บอสน้ำครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราจัดการมันแล้วนะครับทั้ง 10 ตัว เราก็จะได้ EXP Battle Pass ตรงนี้มานะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆยังตีไม่ครบนะครับ แต่ว่า Stamina เราหมดแล้วเนี่ย เราก็ไปตีได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเปิดดอกไม้ตอนหลังนะครับ ก็คือเขาจะนับให้เราเหมือนกันเป็น 1 ตัวนะครับ ต่อมาก็คือท้าทาย Wolf of the North นะครับ อันนี้คือการให้เราเนี่ยออกไปจัดการกับบอสหมาป่านั่นเอง ต่อมาก็คือท้าทาย Storm Terror อันนี้ก็คือออกไปสู้กับ Storm Terror นะครับ ไปผ่าน dungeon มังกร 1 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ quest ต่อมาก็คือการใช้ Original Resin ให้ครบ 1,600 แต้มนะครับ คือ quest นี้เนี่ยมันอาจจะดูทำยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเยอะไป 1,600 แต้มต่อสัปดาห์เนี่ย ถ้าเราไม่ใช้ Fragile Resin เพิ่มตัว Stamina ของเราขึ้นไปเนี่ย เราอาจจะทำไม่ครบนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยใน patch หน้านะครับเขาจะลดลงเหลือแค่ 1,200 ครับผม ตัว Battle Pass นะครับใน patch 1.1 อันต่อมาก็คือสะสมการใช้มอร่า 500,000 นะครับ ก็คือให้เราจ่ายตังค์ 500,000 บาทนั่นเอง อันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆอัพตัวละครนะครับ อัพทุกวันอัพเรื่อยๆเนี่ย มันก็น่าจะครบอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็ใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะเลย ผมก็มองว่าอันนี้เนี่ย ถ้าใครกำลังจะอัพตัวละครนะครับ รอให้ถึง Battle Pass อาทิตย์หน้าก่อน ค่อยมาไล่อัพกันก็ได้นะครับ ต่อมาก็คือการท้าทาย Ley Line ให้ครบ 20 ครั้งนะครับ Ley Line เนี่ยมันก็คือ quest ที่อยู่ใน map ต่างๆนะครับ มันจะมี 2 แบบด้วยกัน มันเป็นแบบควันสีเหลืองกับแบบควันสีฟ้าครับผม แบบควันสีเหลืองเนี่ยมันจะได้เงินนะครับ แบบควันสีฟ้ามันจะได้พวกบัตร EXP ให้เรานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆกับการล่าบอสเลย เราสามารถไปตีได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเรา stamina หมดแล้วเนี่ยเราก็ยังไปตีได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเราแค่จัดการให้ชนะนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดดอกไม้ มันก็จะนับจำนวนครั้งให้เราได้เหมือนกัน และ quest ต่อมาก็คือการปรุงอาหารให้สำเร็จ 20 ครั้งนะครับ อันนี้ก็แค่ทำอาหาร 20 ชิ้นอะไรก็ได้นะครับ และ quest สุดท้ายในแบบรายสัปดาห์นะครับก็คือสั่งทำอาวุธให้ครบ 20 ครั้งนะครับ อันนี้จริงๆ มันไม่จำเป็นต้องเป็นการทำอาวุธก็ได้นะครับ คือการทำหินนั่นเอง ถ้าเราไป craft ของนะครับที่ตัว crafter ที่เป็นคนช่างตีดาบเนี่ย มันจะมีฟังก์ชันหินที่ใช้ในการอัปเกรดเลเวลอาวุธของเรานะครับ หินตัวนั้นมันสามารถสร้างได้จาก iron นะครับหรือว่าเหล็กที่เราเก็บมา ซึ่งเหล็กตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ทำอย่างอื่นนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ใช้เหล็กตัวนี้เนี่ยอัพไปเลยนะครับ 20 ครั้งต่อ 1 อาทิตย์ เราจะได้ EXP มาอีก 360 ครับผม คือในนี้เนี่ยมันเขียนว่าสั่งทำอาวุธนะครับ ผมก็คิดว่าต้อง craft ดาบ 20 ครั้งตอนอาทิตย์แรกๆผมก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน แต่ผมลองไปทำเป็นการ craft หินดูอ่ะมันก็นับให้เหมือนกันนะครับ craft หินแบบปกติก็ได้เช่นกันครับผม และสุดท้ายนะครับก็คือ quest รอบ Battle Pass นั่นเองนะครับ quest นี้เนี่ยคือเราจะสามารถทำได้จนกว่ารอบ Battle Pass อันนี้จะหมดไปเลยนะครับ รอบ Battle Pass ครั้งนี้เนี่ยก็คือ 14 วันนะครับ ตอนที่ผมทำคลิปนี้มันเหลืออีกประมาณ 14 วันครับผม quest แรกก็คือให้เราสะสมการใช้ Original Resin นะครับ 5,500 แต้ม อันนี้ของผมก็ใกล้ครบแล้วนะครับ ได้มา 4,500 แล้ว และ quest ที่ 2 ต่อมานะครับก็คือให้เราผ่านด่าน Spiral Abyss นะครับที่ชั้น 8.3 ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมถึงชั้น 7 แล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงชั้น 8 เหมือนกันนะครับ มันโหดจริงๆ ก็คือถ้าเราผ่านอันนี้ได้เนี่ยเราจะได้ EXP Battle Pass มา 2,250 เลยก็คือได้มา2 เลเวลเลยนะครับ และสุดท้ายก็คือสะสมการอธิษฐาน 50 ครั้งนะครับ อันนี้คือการให้เราไปกดเปิดกาชานั่นเอง 50 ครั้งนะครับและนอกจากนี้นะครับตัวกิจกรรมต่างๆ ที่เขาลงมาเนี่ยมันยังสามารถเพิ่มเลเวล Battle Pass ให้เราได้ด้วยนะครับก็คือตอนนี้มันมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับส่งวัสดุให้กับผู้ขาย 5 ครั้งนะครับในกิจกรรมร้านสินค้าหายากเนี่ยมันจะเพิ่ม Battle Pass ให้เรากับอีก 1,200 นะครับจำนวน 5 ครั้ง สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้เริ่มทำ Battle Pass มาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยแต่มองว่าเราเนี่ยอยากได้ตัวอาวุธเหมือนกันนะครับตัวอาวุธมันจำเป็นจะต้อง Level Up Battle Pass ของเราเนี่ยให้ถึง Level 30 นะครับถึงจะได้มา เราลองมาคำนวณกันดูคร่าวๆก็ได้นะครับว่าถ้าเราเติม Battle Pass ลงไปตอนนี้เนี่ยเราจะได้ตัวอาวุธมาไหมนะครับจนกว่า Battle Pass รอบนี้มันจะหมดไปนะครับซึ่งผมก็แนะนำว่าให้เราทำให้ถึงเลเวล30 ก่อนนะครับแล้วเราค่อยเติมดีกว่ามันจะ confirm ว่าเราได้จริงๆ ไม่ฉะนั้นเนี่ยเราเติมไปตอนนี้นะครับเราก็จะไม่ได้ของอะไรเลยถ้า Battle Pass มันหมดซะก่อนนะครับก็คือถ้าเพื่อนๆทำ Battle Pass รายวันนะครับทำทุกวันเลยเนี่ย 7 วันมันจะได้ EXP Battle Pass นะครับมาประมาณ 4,515 ครับผมส่วนรายสัปดาห์เนี่ยมันจะได้ EXP มาประมาณ 4,995 นะครับซึ่งเวลาตอนนี้เนี่ยมันเหลืออยู่แค่ประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว ก็สมมุติว่านะครับถ้า Level Battle Pass ของเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ Level 10 Level 10 กว่าๆเนี่ยผมมองว่าก็ยังทำทันครับผมแต่ว่าถ้าอยู่น้อยกว่า Level 10 ผมว่าน่าจะทำไม่ทันแล้วก็ลองคำนวณกันดูนะครับว่าตอนนี้เพื่อนๆมี Level Battle Pass อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเราเติมไปตอนนี้มันจะคุ้มไหมนะครับหรือว่ารอให้ถึง Level 30 ก่อนแล้วก็ค่อยเติมก็ได้ครับผมโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับเรื่องของการ Level Up Battle Pass Battle Pass เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปตั้งแต่แรกเลยตรงรางวัลของเขาเนี่ยเขาจะ reward เงินนะครับหลักๆคือเงินกับพวกของอัปเกรดตัวละครเรานั่นแหละคือมันจำเป็นมากๆนะครับหลังๆเนี่ยมันจะหาค่อนข้างยากและเงินเพราะว่า quest เราก็ทำไปหมดแล้วนะครับมันก็จะเหลือแค่ตัว leyline นะครับที่ drop เงินเยอะที่สุดอยู่โอเค ถ้ายังไงวันนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ